กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น วันนี้ปอยเยียะแก๋งบ่าหนุนเจ้า พอดีตะวาปอยไปกาดเนาะ ได้บ่าหนุนดิบมาสองถุง ใค่เยียะแก๋งบ่าหนุนนะ <laughs> บ่ได้กิ๋นเมิน ก็เลยโทรไปถามแม่ว่าเปิ้นเยียะจาใดเนาะ แม่ก็บอกว่าใส่เกลือใส่กะปิแล้วบ่ต้องปรุงอันหยังก่อน้ำป๋าเตื้อเน่อ เดี๋ยวมันจะเก็มไป ปอยก็เถียงเนาะ ถ้ามันจ๋างแล้วจะเยียะจาใดอะ ใส่น้ำป๋าได้ก่อ แกก็บอก แล้วแต่เลย คนเหลือกำ ถ้ามันเก็มมาบ่ต้องมาโต้ษฉันเน่อ <laughs> คนเฒ่าขี้น้อยใจ๋เนาะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วฟังไม่รู้เรื่อง ปอยจะบอกว่า ถ้าทำตามปอยแล้วมันจืดไป สามารถเติมน้ำปลาได้นะคะ แต่ส่วนตัวปอยไม่ได้ใส่แล้วเนาะ มีทั้งกะปิทั้งเกลือแล้วค่ะ ถ้าเป็นเหนือแท้ๆ เมื่อก่อนเนาะ ถ้าแม่ทำให้กินเขาก็จะใส่กระดูกหมู หรือว่าหมูสามชั้นค่ะ แต่ส่วนตัวปอยตอนนี้ไม่ได้กินหมูแล้วค่ะ ก็เลยใส่เป็นอกไก่แทน เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเต๋าได้เลยเจ้า เหมาะขนาด หอมซอดๆ ไปเลยเน่อเจ้า ลองเยียะกั๋นผ่อเน่อ